ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ณวัฒน์อิศรไกรศีลหัวเรือใหญ่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลได้ออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงแอนนาเสืองามเอี่ยมเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เวทีคู่แข่งที่เพิ่งเสร็จสิ้นการประกวดไป ซึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นในไลฟ์สดของณวัฒน์นะคะที่จู่ๆก็มีคนเข้าไปถามว่าสมมงไหมครับ เอ็ม ยู ที ซึ่งเจ้าตัวพอได้ยินอย่างนี้นะคะถึงกับถอนหายใจแรงพร้อมพูดว่าก็โอเคครับยินดีกับน้องด้วยผมโอเคการตัดสินถือเป็นที่สิ้นสุดกล้าถามก็กล้าตอบดูแกนให้เป็นแกนนะครับดูอิงฟ้าให้เป็นอิงฟ้าไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครนะเพราะเราไม่เหมือนใครขอความร่วมมือด้วย
สมมงไหมครับ เอ็ม ยู ที เอ้ย ถามแต่คำถามแต่ผมก็ตอบได้นะก็โอเคครับยินดีกับน้องด้วย ผมโอเค การตัดสินถือเป็นที่สิ้นสุด กล้าถามก็กล้าตอบอ่ะไม่เป็นไร ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่เป็นของตนเองแล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบกันนะฮะดูแกนให้เป็นแกนนะครับ ดูอิงฟ้าให้เป็นอิงฟ้าไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครนะเพราะเราไม่เหมือนใคร ขอความร่วมมือด้วยฝากด้อมด้วยว่าช่วยสอดส่องหน่อย นะฮะไม่ต้องเอาไปอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะในทางดีหรือไม่ดีต่างคนต่างใช้ชีวิตดีแล้วเพราะเส้นทางมันไม่เหมือนกัน
ก่อนที่ล่าสุดค่ะ ณวัฒน์อิศรไกรศีลได้ออกมาไลฟ์เคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะในทำนองที่ว่าขอความร่วมมือไม่อนุญาตให้เอารูปอิงฟ้าไปประกบกับแอนนาเพราะว่าผมรู้ว่าพวกคุณคิดอะไรกันอยู่ไม่ต้องมาสร้างสตอรี่ให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเป็นเวทีคนละประเภทกันผู้ชนะก็ไม่เหมือนกันผมไม่ได้ขายความจนของอิงฟ้าอย่าดึงน้องไปเกี่ยว
แบบประชาสัมพันธ์นิดนึง Miss Universe Thailand ประกวดเสร็จแล้ว ผมก็แสดงความยินดีไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอความร่วมมือ ไม่อนุญาต ให้เอารูปอิงฟ้า ไปประกบกับ คนชนะชื่ออะไรนะ แอนนา นะฮะ จะเรียกเป็นแอนเสือ เพราะว่าผมรู้ว่าพวกคุณคิดอะไรกันอยู่เมื่อสักครู่นี้ เอช ดี อะไรวะ Pageant เอช ดี ก็เอารูปอิงฟ้ามาประกบกับแอนนา แล้วก็เขียนว่าเริ่มเลย อะไรอย่างเงี้ย เพื่ออะไร แล้วผมกดเข้าไปดูใน Pageant เอช ดี เป็นกองเชียร์ Universe โพสต์แต่ Universe ทั้งหมด โพสต์ทุกอย่างของ Universe ที่ผ่านมาเพื่ออะไร เพราะฉะนั้น <coughs> ฝากด้อมของผมด้วยนะ ซีเรียสนะเรื่องนี้ซีเรียส อย่างนี้นะครับไม่ต้องมาสร้าง story ให้มันเป็นคนแบบเหมือนกัน โอเคนะผมไม่ได้มีปัญหากับน้องผมยินดีกับน้อง แต่ผมไม่แต่ผมมีปัญหากับ mentality ของวิธีการเพราะฉะนั้นเราเป็นเวทีคนละประเภทกัน ผู้ชนะก็ไม่เหมือนกัน นะฮะผมไม่ได้ขายความจน ของอิงฟ้าผมไม่เคยขายความจน ผมไม่เคยเอาเรื่องจนเรื่องลำบากน้องอิงฟ้าไม่เคยมาสัมภาษณ์เรื่องนี้กับผมเลยสักคำเดียว และผมก็ไม่เคยเอาเรื่องนี้บอกสาธารณะ จนน้องไปเยี่ยมห้องห้องพักตัวเองถึงจะรู้ ผมเอาความสามารถเป็นจุดขาย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดึงน้องไปเกี่ยว เวทีผมเป็นเวทีประชาธิปไตย ย้ำนะ กรรมการทุกคนเป็นประชาธิปไตยสปอนเซอร์ทุกคนเป็นฝั่งประชาธิปไตยประธานเป็นประชาธิปไตย ไม่เป็นสลิ่มโอเคนะอย่าเอาผลผลิตของประชาธิปไตยไปมั่วกับผลผลิตสลิ่ม นะฮะ กรุณาอย่าเอาไปเปรียบ คนเรามีดีไม่เหมือนกันน้องเขาก็มีดีของเขาก็ให้เขาเล่นไป เพราะว่าคุณเป็นคนที่ละเมิดคนอื่นคุณด่าสปอนเซอร์ผม คุณหาว่า cheap บ้างพรีเซนเตอร์ที่ถือไม่ดีบ้างบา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 พอตอนนี้คุณจะเอารูปมาปะทะกันว่า ให้กำลังใจทั้งคู่ชีวิตเหมือนกันต้องดังแน่นอนเอาให้มันดังก่อน เข้าใจไหม ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเราไม่ต้องมาพูดว่าใครจะเหมือนใคร
ซึ่งก็มีแฟนนางงามออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ อาทิสวยทั้งคู่ แค่ต่างเวทีต่างบริบท เราชอบบอสในเวอร์ชันนี้นะ จริงค่ะ เราเชียร์ เอ็ม ยู แต่ไม่ชอบการเปรียบเทียบหรือแขวะกันต่างคนต่างอยู่เถอะ เราเชียร์สายสะพายไทยแลนด์ เราเชียร์หมด เอาเป็นว่าเคลียร์พูดชัดเจนตามสไตล์แก แต่ก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนก็มีเส้นทางชีวิตเรื่องราวรายละเอียด และก็ความสำเร็จที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นแฟนๆก็ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกันดีกว่าค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ